นี่ของที่สั่งไปก็ได้มาแล้วครับ เป็นกล่องนะครับ ไม่น่าจะไม่มีกันกระแทกนะครับ เป็นถุงรองอีกชั้นหนึ่ง เปิดยังไงเนาะ มาจาก ประเทศจีนนะครับ นี่ข้างในมีกันกระแทกไงอยู่ครับ นี่ มี ปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ เพื่อสะดวกในการต่อ ไม่มีหูจับมาให้ด้วยนะครับ ฮึบ นี่ครับ เป็น ลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ สี่ลูกนะครับ ขนาดเจ็ดนิ้วเขาบอกว่า ข้างหลัง ตัวนี้น่าจะเป็น มีไฟแยกหรือเปล่า ไม่มีที่ระบายความร้อนครับ ตันเลยแต่เขาบอกว่าเป็นกันน้ำนะครับ จะต่อใส่คุณปู่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับรอชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านช่างนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างนะครับ นี่ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่ครับไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ มืดๆหน่อยๆนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ไม่รู้ว่า จะหาวิธียังไงนะครับ ที่กดจะเกาะให้มันอยู่นะครับ นี่ นี่ก็คือรถช่างนะครับ ที่จะไปทริป หนองคายนะครับ ส่วนคุณปู่เรา จอดนะครับไม่ไปนะครับ เพราะว่ากลัวสมรรถ สมรรถนะทางภาพ ของปู่แก่แล้ว เราชมกันนะครับตอนเปลี่ยนนะครับ นี่ครับจะเปลี่ยนตรงนี้ นี่ช่างครับช่างที่ทำให้นะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับให้คุณปู่นะครับลองดูไฟตอนเย็นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แปลงอย่างเดียวมาดูรถแต่งนะครับที่ ช่างเขาได้ทำไว้นะครับทะเบียนแท้ทุกคันนะครับ อืม สไตล์ สายเลโทรนะครับ เห็นไหมครับ นี่แต่ละคัน ซี บี อาร์ สี่ร้อย นะครับนี่เก็บงานเรียบร้อยนะครับ หล่อๆเลยครับ นี่สายรถเก่านะครับ ยามาฮ่านะครับนี่ สูบเดียวกี่ซีเนาะ Royal Enfield นะครับผม นี่เดิมเดิมทั้งคันนะครับ ซึบโอ้โห เท่ครับขึ้นคอมแล้ว นั่นนะ ชิบชิบ มีวัดโวลต์ด้วยนะครับแต่ไม่มีกุญแจครับ กุญแจอยู่กับพี่เขานะครับนี่ มีสวิตช์เปิดปิดพัดลมนะครับ เดิมๆนะครับขายอยู่นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์เฟซเจ้าของร้านนะครับให้นะครับ ถ้าต้องการสนใจครับราคาไม่แพงครับ ประมาณไม่เกินเจ็ดหมื่นครับ ตรงนี้ นี่ขายทุกคันนะครับ แต่งเรียบร้อยนะครับ นี่ ข้างนอกก็มีนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ เราจะมาทดสอบไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับนี่ เปิดไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟ daylight นะครับ นี่ครับ นี่ครับไฟ daylight นะครับสอง อันนี้ครับ ดูความสว่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะมาเปิดไฟสูงนะครับไม่ใช่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ นี่ครับ นี่สว่างนะครับ ตึ๊บ สว่างตาแตกจริง นี่ไฟสูงนะครับผมน่าจะติดกลับผิดนะครับ มันน่าจะไม่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ติดใส่คุณปู่นะครับ ซี บี สี่ร้อย นะครับ นี่ครับออกหมดทุกดวงนะครับนี่ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีส้มก็ได้นะครับ มีสีขาวกับสีส้มนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ยากตรงแปลงใสนะครับ เพราะว่าไม่มี ตัวครอบไฟมาด้วยนะครับ นี่ สว่างจริงแล้วพรุ่งนี้ว่าจะ กลับไฟสูงขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ